สวัสดีค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาชม ดอกไม้งามๆอยู่บ้าน แม่ค่ะ บ้านน้องชาย พบพ้อกันนี้แล้วค่ะพี่น้องกับช่อผกาคนสกล Channel ค่ะ งามบ่พี่น้อง ดอกไม้ พึ่งเบื่อหน่ายกันนะคะถ่ายแต่อัน บรรยากาศเก่าๆไปพี่น้องเบิ่ง พาพี่น้องมาชมสวน สวนหย่อม ช่วง4 โมงแลง กระเป๋านักเรียนของ น้องชายเขามาอัน เฮ็ดอหย่างบุไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปใส่นอมื้อนี้คือบ่เห็นเนาะ มันพากันไปกรีดยางบ่
ดังนั้นขอนใช่อันนี้ตอใช่ไหม
ต่อ
ถูกต้องตอ
โอ้ มีแคนตาลูป ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน
มุมสูงมันบอ อันนี้ต้นไม้เราใส่ต้นไม้เลยใช่ไหม
มาเดซันค่ะ
อันนี้คือเขาไปวาดใส่เองนะว่าต้นอะไร
น้องก็เดี
อันนี้สนเลื้อย
ป้าคือสวยนะคะ
อันนี้ต้นอะไรครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูก็ดี
ไม่มุมข้างหลัง
ครับดิ
ด่างๆนะต้นอะไร
ครับ
อ่าดีมาก
น้องชายค่ะ
เล็บคุดแคระ เอาดูนะอันนี้สนเลื้อยใช่ไหมนี่สนเลื้อย
เอาไอ้สอนอันเฮ็ดเกี่ยวกับหยังนี่
เอามาดูนี่ เล็บคุดแคระ
นะ
เฮ็ดกับเกี่ยวกับหยัง
จัดสวนถาด
จัดสวนถาด
อันนี้ต้นอะไรครับม่วง
อ๋อ
จัดสวนถาดแบบชื้น
เจริญ
ประกวดบ่
เห็นไหมอันนี้คุณจะวงไว้ก่อนนะวงไว้ก่อนนะแล้วก็เขียนลายใบนะ
ประกวด เข้าแข่งขัน
ประกวดเข้าแข่งขัน
ม่วง
อันนักเรียนมใดเนี่ย
ม.1
นักเรียนมหนึ่ง
รุด
นักเรียนมหนึ่ง
อะไรอีกครับ
ไปมาเบิ่งนี่บ่เนี่ย
เอามาฝั่งนี้
ต้องมาถามคุณครู
ฝั่งนี้อะไรครับ
อันนี้นักเรียนม.3
มสาม
อะไรครับ แก้วอะไร แก้วแคระ
อันนี้นักเรียนค่ะ
สวัสดีลูก
หวัดดีหน่อยค่ะหวัดดีหน่อยค่ะ
แก้วแคระอันนี้อะไรครับ
ฝากกดติดตามช่องไอ ช่อผกาคนสกลในเด้อจ้าเด้อ
อะไรครับชม
อันนี้แกะสลักผักผลไม้
มาเลย
แกะสลักผลไม้
ผักผลไม้ก็จะมีฟักทอง
นี่แหละครับ
แตงโม
ยกให้ดูหน่อยค่ะ แกะได้
ดูหน่อยปลานี่ปลา
ปลาอ๋อ
เรือหางครับเรือหาง
เรือหาง
หางอยู่ในเอส
หาง
หางอยู่ในลูกเสียบหางลูกอันนี้มีหางแล้ว
อันนี้หางแล้วไหนเสียบหางให้ดูหน่อยดิคะหางได้ยัง อันนี้สวยสวย
อันนั้นแตงโมเป็นดอกกุหลาบปอนลูกโชว์หน่อยลูก
โชว์หน่อยป้าทำไมฝีมือจังเลยเก่งมากๆนักเรียนคุณครูในเนี่ย
แย่เหรอ
สวยสวย นี่ค่ะ
ฟักทองแฟมโชว์หน่อยลูก
แฟมไอ้ฟักทองหน่อยค่ะ
ทั้งสองลูกเลย
ยกขึ้นหน่อยค่ะ สวยว่ะฝีมือมากๆเลย
อันนี้สนเลื้อยเล็บครุฑ
สวยสวย มีแต่นักเรียนเก่งๆนักเรียนอาจารย์ในเนี่ย อาจารย์ในกับอาจารย์ไอ้กัด
พรมอะไรไว้แพรเงิน
เก่งฝีมือ แม่นี่เฮ็ดบ่ได้เลยแล้วบ่ได้แล้วมือสั่นค่ะบ่แม่นแอลกอฮอล์ลิซึมอันนี้หยังคะ
พรมมาเลชมพูใช่
ดอกเบญจมาศ
ดอกเบญจมาศค่ะ
ไหม ทีนี้
แต่มันบ่บาน
ก่อนที่มันมอง
ดอกเบญจมาศ
จะต้อง
ต้องเห็นใหม่บ่มันยังบ่ผ่านบ่เนี่ยยังบ่ผ่านค่ะ
เรียงมาอย่างนี้
แครอทนะคะซึ่งไปแข่งมื้อใดคะ
เล็บครุฑใช่ไหม
แข่งวันที่ 25ครับ
วันที่25ไปแข่งอยู่ไส
มีอะไรอีก
แข่งอยู่บ้านเสื่อมครับ
แข่งอยู่บ้านเสื่อมอ๋ออันนี้ม.3บ่
อะไรอีก
เด็กม.3นะคะ
พรมอส
โรงเรียนบ้านส่งเปือยอำเภอวานอนค่ะ
เลีย แล้วมีอะไรอีกตรงนี้
สกลนครค่ะ นี่ค่ะ
พรมมาเล
นักเรียนเก่ง
อันนี้ก็คือสนเลื้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องที่พากันมาเบิ่งเมื่อนั้น ถ่ายทั่วๆไปนะคะเป็นพี่น้องเบิ่ง แบบบ้านๆค่ะพี่น้อง เด็ดก็ดี
นะได้นะ ตรงนี้ก็คืออะไร
ข้างหลังก็ไปห้องของน้องชายเอาไปทางในนะ
มองอย่างนี้เนาะต้นไม้เราจะมี3 step เฉพาะตัวนี้นะมี3 step ให้เธอจำแค่3
<laughs>
step นะเข้าใจไหมเริ่มจากชั้นแรกชั้นแรกมีแค่ต้นเดียวคือต้นอะไร ชั้นที่ 1แนวแถบชั้นที่1เห็นไหม
มาเลยค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งแป๊บๆค่ะ บ่ฮู้ว่าสิลงได้บ่หรือบ่ได้เนาะค่ะเนาะติดลิขสิทธิ์ก็บ่ฮู้เพลง
ชั้นที่สอง ชั้นที่สองเริ่มจากแดงเงิน
น้องแมวกับไอ้มีท่านผู้ชมเบิ่งตลอดเนาะค่ะเนาะเบิ่งเนาะพุ่นน่ะ
มาเลเซีย
น้องแมวงอยเบิ่งอยู่ <laughs> ท่านผู้ชม
กนกนารี เล็บพุทธ
ซ้อม
แสดงว่าเราจะหมุนดูแบบนี้ดูแบบเลยอันแรกเราใส่เลยแดงเงิน
นี่ค่ะพี่น้อง
สนเลื้อย ลงมาเล
มาเบิ่งน้องแมวพี่น้องอันเด็กที่เขาเห็ดให้ใหม่
มาเล
หญ้ามันอยู่เย็นกว่าเก่าเลยติดพัดลมให้นางพร้อม
ขาวใช่ไหม แล้วก็อันนี้คือเล็บ
เหลือ3 ตัว
ฟุตอันนี้คือ
เป็นไงคะพี่น้องน่ารักบ่อันนี้ก็น่ารักแล้วนี่
พรม ออส อันนี้คืออะไร
มาอยู่ในเขาสีเย็นกว่าเก่าค่ะพี่น้อง
กนกนารี
นี่ค่ะ
กนกนารีเดี๋ยวจะเขียนให้มันชัดๆให้ ข้างบนทีนี้ชั้นแรกไปแล้วไหมอันนี้ชั้นสองนะให้ละไว้ในหาเข้าใจเฉยๆนะแต่จะไม่เขียน
โอเคนะคะพี่น้องเนาะมาหาพี่น้องแป๊บๆค่ะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเด้อ
ชั้นบนสุดชั้นสาม เริ่มจากบนสุด ต่ำสุดคืออะไร พยายามอย่ากดนะลูกมันจะได้
แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
มาลี อันนี้คือ ดูนะดูที่เขียนนะแพรเงิน